มาป้ายยาไอเทมเด็ดนะคะ แก้มชมพูดูสุขภาพดีของพส.จีนกับตัวนี้เลย อันนี้เนี่ยจะทาได้ทั้งแก้มแล้วก็ปากเลยนะคะทุกคนซึ่งแจงได้ตัวนี้มาจากแอปส้มนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันนะคะ เขาบอกนี่ใช้ได้ทั้งปากแล้วก็แก้มจริงด้วยนี่มันจะมีอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เนื้อเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อครีมนะคะ ลองใช้ดูฮึบหัวเขาเป็นแบบนี้ จะว่าดูใช้ง่ายนะ ลองป้ายสิ ปึ้งปึ้งหุยสีสวยนะเนี่ย สีดูเข้ากับผิวอะ ไปอีก ปึ้ง ปึ้ง เกลี่ยง่ายน่าดู แต่ขอแบบแท็บนิดนึงนะทุกคน แต่สีอะเอาจริงๆปะทาแล้วมันไม่เวอร์ สีแบบเนี้ย หุยน่ารักอะ หุยใช้แล้วแก้มแบบดูสุขภาพดีจริงทุกคนดูดิ เฮ้ย ทำเป็นเล่น โห อันนี้ผ่านอะอันนี้ถูกใจเลยอะผ่านเวอร์ แล้วเนื้อดีมากทุกคนดูใจไม่ได้เกลี่ยแรงเลยนะคะ แค่แบบแถบๆเนื้อเขากระจายตัวแล้วอะ จมูกแดงนิดหน่อย หุยน่ารักมาก แก้มแบบชมพูธรรมชาติเวอร์ เออ อันนี้ผ่านค่ะ ชอบ ลองไปหาตามกันดูนะคะ เดี๋ยวแจนจะปักลิงก์มาให้แล้วกันนะคะ ไปกดได้ที่ตะกร้าเลย ดีมาก